ต่อไปเนาะ ด้วยความที่ ในระบบนิเวศเนี่ยเรามีสิ่งมีชีวิตอยู่เยอะแยะเลยใช่ไหมแบบเยอะแยะมากมายหลากหลาย ดังนั้นเนี่ย มันก็จะเกิดขึ้นแบบว่าจะเกิดความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตเกิดขึ้นโดยที่นักวิทยาศาสตร์อย่างเราเนี่ยก็จะ เหมือนกับ แบ่งความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้น เป็นรูปแบบต่างๆดังนี้นะครับ ก่อนที่เราจะมาดูรูปแบบต่างๆของ ความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตใช่ไหมเรามา พิจารณากันตรงที่สัญลักษณ์ก่อน ที่เราเห็นว่ามันเป็นบวกเป็นลบคืออะไร มันจะมีอยู่3อันก็คือมีบวกลบแล้วก็เป็นศูนย์ใช่ไหมบวกเนี่ยก็แสดงว่า หมายถึงการได้ประโยชน์ ลบเนี่ยหมายถึงการเสียประโยชน์ และศูนย์เนี่ยหมายถึงว่าไม่ได้ไม่เสีย ก็คือสวยไม่อะไรกับใครนะครับไม่ได้ไม่เสียอะไรเลย เริ่มที่อย่างแรกใช่ไหมอย่างแรกคือ ภาวะการล่าเหยื่อหรือว่า predation predation เนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่ฝ่ายหนึ่งได้รับประโยชน์และก็ฝ่ายหนึ่งเสียประโยชน์ อันนี้น่าจะค่อนข้างชัดเจนก็คือภาวะล่าเหยื่อจะมีฝ่ายหนึ่งเป็นผู้ล่าและก็อีกฝ่ายหนึ่ง จะเป็นเหยื่อที่ถูกกินเป็นอาหาร ยกตัวอย่างก็อย่างเช่นในรูปนี้เลยในรูปนี้ก็คือจะเป็น leopard ก็คือเสือดาวเนาะเสือดาวกับพวกอันนี้จะเป็นกาเซลนะครับ กาเซลจะเป็นแบบคล้ายๆพวกกวางพวกละมั่งอะไรเงี้ยก็คือจะเป็นเหยื่อของพวกเสือดาวเขา เป็นต้นหรือ อะไรดี สิงโตกับม้าลายหรือว่ากบกับแมลงอะไรครับคิดว่าอันนี้น่าจะค่อนข้างชัดเจนและเราน่าจะรู้จักกันพอสมควร ต่อไปอย่างที่สองก็คือภาวะปรสิตหรือว่า parasitism เราจะสังเกตเห็นว่าเอ้าภาวะปรสิตกับภาวะล่าเหยื่อเป็นบวกลบเหมือนกันเลยแล้วมันต่างกันยังไง อันนี้พี่จะเน้นตรงคำที่ว่า ภาวะปรสิตเนี่ยคือ สิ่งมีชีวิตสองอย่างเนี่ยเขาจะต้องอยู่ร่วมกันนะครับเพราะว่า อยู่ร่วมกันเลยนะ อย่างเช่นแบบว่า เห็บกับหมัดที่อยู่กับหมากับแมวอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า พวกพยาธิที่อยู่ในตัวคนอะไรอย่างเงี้ยครับคือเขาแบบมา อยู่ร่วมกันเลยแต่ว่าฝ่ายหนึ่งเสียประโยชน์กับฝ่ายหนึ่งได้รับประโยชน์ ใช่โดยที่ฝ่าย ที่เป็นผู้อาศัยเนี่ยที่มาเอาประโยชน์จากเขาเนี่ยเราจะเรียกว่าปรสิตหรือว่าพาราไซต์ นั่นเองคำนี้ ส่วนฝ่ายที่เสียประโยชน์ หรือว่าเป็นที่ที่ให้เขาอยู่เนี่ยอย่างหมาแมวหรือว่าคนเนี่ยจะเรียกว่าผู้ถูกอาศัยหรือเรียกว่า host นั่นเอง ซึ่งจะเป็นฝ่ายที่เสียประโยชน์ ยกตัวอย่างก็ที่เท่าที่เมื่อกี้พูดไปเนาะก็จะพวกแบบว่าพวกเห็บพวกหมัดที่อยู่ในหมาแมว พยาธิในคนนะครับ หรือจะพวก กาฝาก ฝอยทอง ที่อยู่ในต้นไม้ใหญ่ พวกกาฝาก กับ ฝอยทองเนี่ยเขาเป็นพืชแบบพืชปรสิตเนาะ คือเขาเนี่ยจะไปเกาะกับต้นไม้ต้นใหญ่ใช่ไหมแล้วเขาอ่ะก็จะแทงแบบว่าเหมือนแทงรากอ่ะเข้าไปในเนื้อไม้ของพวกต้นไม้ใหญ่ครับแล้วก็จะดูดเอา น้ำเลี้ยงจากต้นไม้ต้นนั้น เราก็จะสังเกตเห็นได้ว่าพวกกาฝากฝอยทองเนี่ยก็จะได้ประโยชน์ใช่ไหมส่วนต้นไม้เนี่ยก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยแต่ว่าเสียประโยชน์ก็คืออยู่ๆก็โดนแย่งอาหารไปแบบต่อหน้าต่อตาอะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะครับ รูปแบบที่3ก็คือ ภาวะพึ่งพาอาศัยกัน พึ่งพาอาศัยหรือว่า mutualism นะครับจะเป็นภาวะบวกๆเนาะ ก็คือได้รับประโยชน์กันทั้งสองฝ่ายอ่ะ ใช่ โดยที่ถ้าเป็นภาวะพึ่งพากันเนี่ยถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอ่ะ ถ้าเขาแยกออกจากกันอ่ะก็คือจะมีผลต่อการดำรงชีวิตอาจจะทำให้ อาจจะตายได้อะไรเงี้ยครับ แบบว่าคือจำเป็นต้องอยู่ด้วยกัน ยกตัวอย่างเนาะก็อย่างเช่น ที่เราเห็นในรูปเลยครับในรูปในชีตตรงเนี้ยเนาะ ที่เราเห็นพวกเนี้ย พวกนี้เขาคือ ไลเคนนะครับโอ้ยเขียนผิด พวกนี้คือไลเคน โดยที่ไลเคนเนี่ย มันจะเป็นการ combination คือการรวมตัวกันของ การอยู่ร่วมกันของลา บวกกับสาหร่าย โดยที่ลาเนี่ยเขาจะคอยให้ความชื้น ส่วนสาหร่ายเนี่ยก็จะให้อาหารแบบว่าสังเคราะห์แสงแล้วก็ให้อาหารกับลาอะไรเงี้ยเขาก็จะเลยอยู่ด้วยกันได้ ใช่หรือว่า ยกตัวอย่างอีกก็อย่างเช่น อย่างเช่นพวก เชื้อราที่เราเรียกว่าไมโครไรซานะครับ ไมโครไรซากับพวก ต้นไม้ใหญ่แล้วกัน ต้นไม้ใหญ่ ไมโครไรซาเนี่ยเขาจะเป็น เชื้อราประเภทที่ เขาแบบว่า แตกระแหงอยู่ในดินอ่ะสมมติอันนี้เป็นดินใช่ไหมแล้วเนี่ยเป็นต้นไม้ปึ๊บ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  ไมโครไลซาเนี่ยก็จะแบบว่า เปลี่ยนสีแล้วกันสีอะไรดี สีออกแดงๆไมโครไลซาเขาก็จะ เป็นเชื้อราที่แบบว่ามี ฝอยๆแบบว่าพัน อยู่เต็มไปหมดเลยแบบว่าพันเข้าไปสอดแทรกเข้าไปในรากไม้ด้วย ปึ๊บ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 อย่างนี้ ใช่ แล้วก็คือ โดยที่เขาจะได้ประโยชน์ร่วมกันแบบว่าพึ่งพากันก็คือ ไมโครไลซาเนี่ยเขาจะ ช่วยในการ หาแร่ธาตุแล้วก็ช่วยดูดซับแร่ธาตุให้กับต้นไม้ ส่วนต้นไม้เนี่ยก็จะเอา อาหารแบบว่าใช่เอาพวกสารอาหารให้กับไมโครไลซาผ่านทางในรากนี่เองที่เห็นว่าเขาเข้ามาในราก แต่ว่าเห็นยังไงตรงนี้ใช่ ยกตัวอย่างพวกไมโครไลซาที่เราอาจจะรู้จักกันก็คือ เห็ดทรัฟเฟิล รู้จักไหม เห็ดทรัฟเฟิล กับ เห็ดเผาะ ถ้าภาคเหนือก็จะเรียกว่าเห็ดถอบอะไรเงี้ย พวกนี้ก็คือ เขาอะจริงๆแล้วตัวเขาอะจะอาศัยอยู่ข้างใต้ดินแต่ว่าที่เห็นขึ้นมาข้างบนอะเป็นกลมๆอะก็แค่ เป็นระยะระยะหนึ่งของชีวิตเขาเฉยๆใช่ ดังนั้นพวกนี้เนี่ยจะเป็นเห็ดที่เราไม่สามารถ เพาะเลี้ยงในแบบว่าในฟาร์มได้เนาะเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาต้องอาศัยอยู่กับรากไม้นั่นเองทำให้เห็ดพวกทรัฟเฟิลหรือเห็ดเผาะเนี่ยมันมีราคาที่ค่อนข้างสูงนะครับ ต่อไปก็คือ ภาวะอิงอาศัยใช่ไหม ภาวะอิงอาศัยอ่ะจะเป็นความสัมพันธ์ที่สิ่งมีชีวิตสองชนิดอ่ะ ไม่อยู่ร่วมกันอีกแหละแต่ว่าฝ่ายหนึ่งได้รับประโยชน์กับอีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่ได้ไม่เสียก็คืออยู่เฉยๆไม่ได้ประโยชน์อะไรแล้วไม่ได้เสียอะไรก็โอเคก็อยู่ให้อยู่ด้วยได้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่น ที่เราเห็นในรูปใช่ไหมก็คือ ฉลามวาฬกับเหาฉลาม โดยที่ฉลามวาฬเนี่ยปกติเขาจะกินพวก แพลงก์ตอนพวกคริลเป็นอาหารใช่ไหมพวก ตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยที่มันแบบปลิวมากับกระแสน้ำอะไรอย่างเงี้ย โดยที่เหาฉลามเนี่ย เขาก็จะ อาศัยประโยชน์จากพวกเศษซากที่ พัดพามากับที่ฉลามวาฬเขาไปหามาอะไรเงี้ยเหาฉลามก็คือจะเกาะไปด้วยแล้วก็คือไปขอกินด้วยอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็มีมากมายอยู่แล้วฉลามวาฬก็เลยไม่ได้เสียประโยชน์อะไรแล้วก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรแต่เหาฉลามเนี่ยก็คือได้อาหารกิน ใช่ หรือว่าอย่างพวกเฟิร์น หรือกล้วยไม้อะไรครับที่อยู่กับ ต้นไม้ จะต่างกับกาฝากกับฝอยทองเมื่อกี้นะเพราะว่าพวกเมื่อกี้เขาดูดเอาน้ำเลี้ยงจากพืชใช่ไหมแต่ว่าเฟิร์นกับกล้วยไม้อ่ะคือเขาไป อยู่บนต้นนั้นเฉยๆแบบว่าไปอาศัยไปเกาะอยู่เฉยๆอะไรเงี้ย พวกต้นไม้ก็จริงก็ พวกต้นไม้ก็เลยไม่ได้เสียประโยชน์อะไรแต่ว่าพวกเฟิร์นกับกล้วยไม้ก็คือได้ที่อยู่อาศัยนะครับประมาณนี้ จะเป็นภาวะอิงอาศัย commensalism บวกศูนย์นั่นเอง โอเคต่อไป จะเป็นพวกที่ จะเป็นความสัมพันธ์ที่เรียกว่าภาวะได้ประโยชน์ร่วมกัน หรือ proto cooperation เราจะสังเกตเห็นใช่ปะว่าการได้ประโยชน์ร่วมกันเนี่ยกับพึ่งพากันอ่ะจะเป็นเฮ้ยเป็นบวกบวกเหมือนกันเลยแล้วมันต่างกันยังไง ก็คือ <laughs> ให้จำไว้ว่าได้ประโยชน์ร่วมกันอ่ะมันก็คือเหมือน friend with benefit อ่ะก็คือแค่ได้ประโยชน์ร่วมกันเฉยๆ แต่ว่าถ้าแยกออกจากกันอ่ะไม่เป็นไร แต่ถ้าพึ่งพากันอ่ะคือมันจะไม่ต้องพึ่งกันถ้ามันแยกออกจากกันอ่ะก็คือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็คืออาจจะตายอะไรอย่างนี้ ใช่ ดังนั้นเนี่ยถ้าพวกที่ได้ประโยชน์ร่วมกันอ่ะก็คือมันแยกจากกันได้ แยกจากกันก็อยู่ได้อยู่ ยกตัวอย่างในรูปนี้นะครับอันนี้จะเป็นมดดำนะครับ มดดำแล้วก็เขียวๆตัวเล็กๆนี่คือจะเป็นเพลี้ยนะ อ่ะแล้วเขาได้ประโยชน์ร่วมกันยังไง ก็คือเพลี้ยเนี่ยมันเคลื่อนที่ไม่ได้ไม่ค่อยได้ใช่ไหมแต่ว่ามดดำเนี่ยเขาเคลื่อนที่ได้มดดำเขาก็จะเป็นคน เอาเพลี้ยเนี่ย ไปเกาะตามที่ต่างๆของต้นไม้ให้เพลี้ยเนี่ยได้ดูดน้ำเลี้ยงจากต้นไม้มา แล้วพอเพลี้ยดูดน้ำเลี้ยงจากต้นไม้เสร็จใช่ปะเขาก็จะถ่ายออกมา แล้วมดเนี่ยก็จะกินถ่ายของเพลี้ยอีกทีหนึ่งก็เลยได้ประโยชน์ร่วมกันทั้งสองฝ่าย นั่นเอง หรือยกตัวอย่างอีกอย่างหนึ่งก็คือพวก ปลาการ์ตูน กับดอกไม้ทะเล เคยดูนีโม่กันไหม ใช่แบบว่าเหมือนในเรื่อง Finding Nemo เลยก็คือ พวกปกติพวกปลาการ์ตูนเนี่ยเขาจะอาศัยอยู่พวกตาม ดอกไม้ทะเลใช่ไหมเพราะว่า จริงๆแล้วดอกไม้ทะเลเนี่ยมันมีพิษแต่ว่ามันไม่มีพิษแบบว่าปลาการ์ตูนเขาไม่เป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นเนี่ยปลาการ์ตูนอ่ะก็จะใช้ดอกไม้ทะเลอ่ะเป็นที่อยู่อาศัยนั่นเอง ก็คือได้ที่อยู่อาศัย เป็นแบบว่าที่หลบภัยจากสัตว์นักล่าอื่นๆอะไรอย่างนี้ส่วนดอกไม้ทะเลก็จะได้ ซากพืชซากสัตว์ จากที่ ปลาการ์ตูนเขากินเหลือทิ้งไว้อะไรเงี้ยพวกดอกไม้ทะเลก็จะได้รับอาหารต่อมาอีกทีหนึงก็เลย ได้ประโยชน์ร่วมกันทั้งคู่แต่ถ้าเขาแยกจากกันเขาก็ยังอยู่ได้อยู่ครับ <coughs> ต่อไป อีก3อันก็หมดเรื่องของความสัมพันธ์ละ โอเค อันที่6เนี่ยก็คือ ภาวะ แข่งขันนั่นเอง ภาวะแข่งขันหรือว่า competition นะครับ จะเป็นภาวะ ที่เสียประโยชน์กันทั้งคู่เนาะ ก็คือลบๆ จะเป็นการอยู่ร่วมกันของสิ่งมีชีวิตที่มีการแข่งแย่งปัจจัยในการดำรงชีวิตต่างๆ ซึ่งทำให้มันก็เสียประโยชน์ทั้งสองฝ่าย เพราะมันแบบมันสู้กันเนาะ อย่างเช่นแบบ อย่างในรูปเนี่ยก็จะเป็นพวกกวางใช่ไหมที่เขาสู้กัน อาจจะสู้กันเพื่อแย่งตัวเมียหรือว่าแย่งที่อยู่อาศัย แย่งน้ำ แย่งอาหารอะไรเงี้ย ใช่ พวกเสือสิงโตหรือว่าสุนัขป่าอะไรเงี้ยเขาก็ อาจจะมีการ ต่อสู้กันนะครับ การเพื่อแย่งปัจจัยในการดำรงชีวิต โอเค ต่อไป เป็นภาวะเป็นกลางหรือว่า neutralism นะครับ neutralism เนี่ยเป็นภาวะศูนย์ศูนย์ก็คือไม่มีใครได้ประโยชน์ไม่มีใครเสียประโยชน์อะไรเลย เป็นภาวะแบบงงๆอ่ะ
โอ้ขอบคุณมากเป็นห้อง
เนี่ยเดี๋ยวดูอย่างที่เขายกตัวอย่างอ่ะ เช่นนกกับกระต่ายในทุ่งหญ้าอย่างเงี้ย คือทุ่งหญ้าเป็นทุ่งหญ้าใช่ปะแล้วก็มีนก แล้วก็มีกระต่าย คือทั้งคู่ก็ไม่ทำอะไรกัน ก็แค่อยู่ในที่เดียวกันเฉยๆ มันก็เลยไม่มีใครเสียประโยชน์ แล้วก็ไม่มีใครได้ประโยชน์ นั่นเอง
ไม่ผลสอบให้ เคเลิกถามหนูได้นะไม่เจอหรอก ไม่เจอเอา หาอีกรอบ ไปสอบวันไหนแม่ไม่ได้จดหนูจดใช่ไหม
ต่อไปก็คือภาวะต่อต้านนะครับ หรือว่า antibiosis ภาวะต่อต้านในรูปแบบเนี้ยจะเป็นภาวะที่ฝ่ายหนึ่งอ่ะไม่ได้ไม่เสียประโยชน์ แต่อีกฝ่ายหนึ่งอ่ะเสียประโยชน์
ฉบับใหม่
ก็คือกล่าวได้ว่า จะเป็นฝ่ายหนึ่งที่มีอิทธิพล ในทางลบกับอีกฝ่ายหนึ่งนั่นเอง ยกตัวอย่าง เช่น
แม่ไปแค่เอง
เชื้อรานะเพนิซิเลียม กับแบคทีเรีย เชื้อราเพนิซิเลียมตัวเนี้ยเขาจะหลั่งสารตัวหนึ่งออกมาที่ทำให้แบคทีเรียในบริเวณนั้นน่ะตายอยู่ไม่ได้อะไรเงี้ยครับ ใช่ก็เลยมีอิทธิพลต่อแบคทีเรียเนาะโดยเพนิซิเลียมเนี่ยก็คือเขาก็หลั่งสารปกติ แต่ว่าแบคทีเรียตายก็เลยเป็นศูนย์กับลบ โดย เพนิซิเลียมเนี่ย ปัจจุบันเขาใช้ทำเป็นยานะครับ โดยทำเป็นยาปฏิชีวนะ หรือว่าคือที่เอาไว้ฆ่าแบคทีเรียนะ ชื่อว่าเพนิซิลลิน เป็นยาปฏิชีวนะตัวแรกของโลกนะครับ ตัวนี้นะเพนิซิเลียม ผลิตเพนิซิลลิน ใช่ก็เป็นตัวอย่างของการ นำความสัมพันธ์ ในธรรมชาติเนี่ยมาทำประโยชน์ให้กับมนุษย์นั่นเอง